โอ้โหร้อนจัง เดี๋ยวเราเปิดพัดลมคลายความร้อนกันหน่อย อ้าว พัดลมยังดูดความร้อนมาให้เราเลยครับ ตอนนี้นะครับ หน้าของผมเหงื่อแตกเต็มเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ มีแนวทางดีๆครับทำให้พัดลมที่ดูดความร้อนมาหาเรานะครับ แต่เราจะแก้ปัญหาครับ โดยการทำให้ไอร้อนของพัดลมนะครับ กลายเป็นไอเย็นได้ และเราจะเพิ่มความเย็นให้กับพัดลมนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือหน้าฝนนะครับ ฝนตกแต่ยังมีไอร้อนเวลาเราเปิดพัดลมนะครับ เราแก้ปัญหาได้โดยการเพิ่มไอเย็นให้กับพัดลม โดยที่เราไม่ต้องพึ่งแอร์หรือถ้าเราไม่มีแอร์นะครับ เราทำแบบนี้พัดลมของเรานะครับ จะเพิ่มความเย็นได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เย็นสบายแน่นอนตามมาดูกันเลยครับ เพียงแค่เรามีขวดน้ำพลาสติกนะครับ ที่มีฝาปิดแบบนี้ และเรานำมากรอกน้ำเลยครับ นำน้ำเปล่านะครับ ใส่ให้เกือบเต็มขวดก็ได้ครับ และปิดฝาไว้ เราจะใช้เท่าไหร่นะครับ เราจะใช้นานเท่าไหร่นะครับ เราก็กรอกน้ำเข้าไปนะครับ ที่ขวดก็ได้ครับ เมื่อเรากรอกน้ำเสร็จแล้ว เรานำขวดน้ำนะครับ มาวางใส่ตู้เย็นในช่องฟิตแบบนี้เลยครับ หรือช่องแช่แข็งนะครับ เราจะรอจนกว่านะครับ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ เมื่อเรารอจนขวดน้ำนะครับ กลายเป็นน้ำแข็งด้านใน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทำความเย็นให้พัดลมกันนะครับทำอย่างไรตามมาดูกันอีกทีนึงครับเมื่อเราได้ก้อนน้ำแข็งที่เราใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว เรานำมาวางไว้บนโต๊ะแบบนี้เลยครับ แต่จะต้องเสมอกับใบพัดลมนะครับ วางวางไว้แบบนี้เลยครับนี่ เรามีกี่ขวดนะครับ เราก็วางไว้ได้เลยครับ จะอยู่ได้นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับขวดน้ำแข็งแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดัน ไปหลังพัดลมแบบนี้เลยครับ และทำให้พัดลมของเรานะครับ เพิ่มไอเย็นได้ แล้วเราลองเปิดพัดลมของเราดูเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองหรือเกียร์สามนะครับ พัดลมที่มีแต่ไอร้อน จะมีไอเย็นเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ นี่ครับ ดูดไอเย็นจากก้อนน้ำแข็งที่เราใส่ขวดไว้เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับ โดยการเพิ่มไอเย็นให้กับพัดลม ด้วยก้อนน้ำแข็งที่เราใส่ขวดนะครับ และถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ ก้อนน้ำแข็งที่เราเพิ่มความเย็นให้กับพัดลมนะครับ จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว หรือตามห้องต่างๆนะครับ ที่เราคิดว่าพัดลมจะเพิ่มไอร้อนให้เรานะครับ เราทำก้อนน้ำแข็งอย่างที่ผมทำให้ดูได้เลยครับ ลดความร้อนจากไอร้อนของพัดลมนะครับ ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เราจะคลายร้อนได้ดีมากเลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับ ในการเพิ่มไอเย็นให้กับพัดลม โดยการทำก้อนน้ำแข็งอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าหน้าร้อน หน้าฝนนะครับ ไอร้อนจากพัดลมนะครับ จะเพิ่มอันตรายให้เรายิ่งถ้าใครมีหน้าขาวๆนะครับ ฝ้าเป็นแน่นอน เพราะว่าไอร้อนจากพัดลมนะครับ และพัดลมนะครับ เราเพิ่มความเย็นได้โดยการนะครับ ใส่ก้อนน้ำแข็งแบบนี้เลยครับ ได้ประโยชน์แน่นอนครับ เย็นสบาย